สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการทานอาหารอย่างไร ให้ห่างไกลโรคต่อมลูกหมากอักเสบนั่นเอง แต่อย่างแรกเนี่ยเราจะมาบอกกันว่าโรคต่อมลูกหมากอักเสบนะคะ เป็นโรคที่ต่อมลูกหมากเนี่ยมีการติดเชื้อจากแบคทีเรียหรือว่าการอักเสบทำให้บวมจนไปกดทับท่อปัสสาวะนะคะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการปัสสาวะลำบากหรือว่าใช้เวลาในการปัสสาวะนานนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะมีอาการอื่นตามมาเช่น เป็นไข้หนาวสั่นเพลียหรือว่าปวดตามตัวตามข้อเท้าได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต่อมลูกหมากเนี่ยไม่ได้อันตรายไปถึงมะเร็งนะคะ แต่แล้วถ้าเราปรับเปลี่ยนการรับประทานอาหารในแต่ละวันเนี่ยก็สามารถช่วยให้หายจากโรคนี้ไปได้นะคะ โดยวันนี้เนี่ยเราจะมีอาหารมาแนะนำ10 ชนิดนั่นเองค่ะ อย่างแรกนะคะเป็นมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศเนี่ยมีสารชื่อว่าไลโคปีน ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อต่อมลูกหมากมากๆนะคะ โดยมะเขือเทศปรุงสุกเนี่ยยิ่งจะช่วยให้ร่างกายได้รับไลโคปีนมากกว่ามะเขือเทศสดนะคะ และที่สำคัญเนี่ยถ้าเราดื่มน้ำมะเขือเทศวันละ1แก้วเนี่ย อาจจะเป็นวิธีที่ช่วยป้องกันต่อมลูกหมากอักเสบได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ อย่างที่2นะคะ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ค่ะ คือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เนี่ยเป็นแหล่งที่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีนะคะ แล้วก็ช่วยกำจัดอนุมูลอิสระที่เป็นสาเหตุให้เกิดการอักเสบในร่างกายได้ เช่นเนื้องอกต่างๆนะคะ แล้วก็ภาวะต่อมลูกหมากโตค่ะ ชนิดที่3นะคะ ปลาแซลมอนค่ะ คือปลาแซลมอนเนี่ยเต็มไปด้วยไขมันที่ดีนะคะ แล้วก็มีกรดไขมัน มีโอเมก้า3นะคะ แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระที่ต้านมะเร็ง แล้วก็ลดการอักเสบได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ แล้วก็การทานปลาแซลมอน1ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ช่วยลดการเกิดต่อมลูกหมากอักเสบ แล้วก็ไปชะลอการเกิดเนื้องอกของต่อมลูกหมากได้ค่ะ ต่อไปข้อที่4นะคะ คือถั่วค่ะ ถั่วเนี่ยเป็นพืชที่เต็มไปด้วยสังกะสีแล้วก็ซีลีเนียมนะคะ ที่เป็นแร่ธาตุที่สำคัญต่อต่อมลูกหมากมากๆ แล้วก็ยังไปช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนในเพศชายนะคะ แล้วก็มีการค้นพบว่าอาหารทะเลเนี่ยก็มีซีลีเนียมกับสังกะสีมากเช่นกัน ชนิดที่5นะคะ เห็ดค่ะ เห็ดโดยเฉพาะเห็ดหอมเนี่ยอุดมไปด้วยสารที่ชื่อว่าสารเลนติแนนนะคะ ที่ไปกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ไปยับยั้งการเติบโตของมะเร็งด้วยค่ะ แล้วก็เห็ดชนิดอื่นๆ เช่น เห็ดนางฟ้าหรือว่าเห็ดหลินจือนะคะ ก็ยังมีสารเออร์ไกไทโอนีนนะคะ หรือว่าสาร antioxidant นะคะ ที่ช่วยปกป้องเซลล์ทั่วร่างกาย รวมถึงปกป้องการอักเสบของต่อมลูกหมากได้ค่ะ ต่อไปข้อที่6นะคะ บรอกโคลีหรือว่าผักตระกูลกะหล่ำนะคะ ผักตระกูลกะหล่ำเนี่ยจะมีสารที่ชื่อว่าซัลโฟราเฟนนะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติมากมาย รวมถึงไปกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ที่ล้างสารพิษในร่างกายนะคะ แล้วก็บรอกโคลีเนี่ยถ้ารับประทานมากกว่าสัปดาห์ละครั้งนะคะ ก็สามารถช่วยการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากได้ถึง 45% เลยค่ะ ต่อไป ข้อที่ 7 นะคะ ขมิ้นชันค่ะ ปกติแล้วเนี่ยขมิ้นชันนะคะ จะมาสู้กับการอักเสบแล้วก็โรคหอบนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยมีการค้นพบว่าสามารถสู้กับต่อมลูกหมากได้เหมือนกัน แล้วก็รวมไปถึงการยับยั้งการลุกลามของมะเร็งนะคะ แล้วก็ขมิ้นชันเนี่ย จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อนำมาปรุงร่วมกับพืชผักตระกูลกะหล่ำนั่นเองค่ะ ข้อที่ 8 นะคะ ทับทิมค่ะ ทับทิมเนี่ยเป็นผลไม้ที่เต็มไปด้วยสารที่ต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็สารที่มีชื่อว่าเอลาจิแทนนินนะคะ เป็นสารที่มีประโยชน์มากในการบำรุงต่อมลูกหมาก แล้วก็ชะลอการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากได้นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 9 นะคะ ชาเขียวค่ะ ชาเขียวเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าแคทิซีน คือสารนี้เนี่ยสามารถไปทำลายแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสนะคะ แล้วก็รวมไปถึงช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกัน แล้วก็ซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหายโดยเฉพาะต่อมลูกหมากค่ะ โดยควรดื่มชาเขียวมากกว่า 3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ต่อไปชนิดสุดท้ายนะคะ เมล็ดฟักทองค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเมล็ดฟักทองเนี่ยจะมีน้ำมันฟักทองที่มีสารไฮโดรเทสโทสเตอโรนนะคะ ที่สามารถไปป้องกันไม่ให้ฮอร์โมนเนี่ยไปกระตุ้นการเพิ่มตัวของเซลล์ต่อมลูกหมากได้ แล้วยังมีแคโรทีนอยด์แล้วก็โอเมก้า 3 เช่นเดียวกับปลาแซลมอนนะคะ ที่ไปช่วย ลดความเสี่ยงต่อการเกิดต่อมลูกหมากโต แล้วก็มะเร็งต่อมลูกหมากได้ค่ะ แล้วเราจะมาสรุป 10 อย่างอีกรอบนะคะ 10 อย่างเนี่ยจะมีมะเขือเทศ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ปลาแซลมอน ถั่ว เห็ด บรอกโคลี และพืชผักตระกูลกะหล่ำ ขมิ้นชัน ทับทิม ชาเขียว แล้วก็เมล็ดฟักทองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับอาหารกินอย่างไรให้ห่างไกลโรคต่อมลูกหมากอักเสบ วันนี้เราคงต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยอะไรเนี่ย สามารถคอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ